มาแล้ว อ่า คอตตันเกม นะครับผม ไม่รู้ว่าอ่านถูกเปล่า อ่า อ่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม เอ่อ วันนี้อยู่กับเกม Isoland นะครับ Isoland นะครับผม วันนี้เราเราจะมาไขปริศนาเรื่อง อ่า หลายๆเรื่องนะครับผม หวังว่าสิ่งที่เราทำให้เกิดขึ้นนั้น มันจะไขปริศนาบางอย่างนะครับผม อ่า เราเริ่มต้นด้วยการที่เรา เฮ้ย ทำไมมันลอยได้ เอาละครับ ตอนนี้ เรียกได้ว่า อ่า แล้วยังไงต่อ โอเค นี่คุณสามารถเขียนเอาไว้ได้นะครับ คุณสามารถเขียนได้นะครับ อุ้ยดีอ่ะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันนะครับ It's the time ที่เราตื่นขึ้นมา แล้วก็จะเจอกับ อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็คุณยายดู ดู อ่า หนัง น่าจะเป็นหนังนะครับผม น่าจะเป็นหนังแหละ โอ้ย ตอนนี้เราก็เจออะไรมากมายนะครับ แต่เราไม่สามารถคลิกอะไรได้เลย น่าจะให้เราออกไปข้างนอกก่อนนะครับ โอเค เฮ้ย เราจะต้องสืบตั้งแต่ในบ้านสิ เฮ้ย เขาสามารถขับยะ ข-ข- ขยับได้ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ คุ้นๆนะเนี่ย หรือว่ามัน มัน อ๋อ รู้แล้ว อ่า เดี๋ยว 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 เอานี้มาทางนี้ก่อน เฮ้ย แล้วอันนี้จะ เอานี่ยังไงอ่ะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง อุ้ย ไม่ได้ อันนี้กลับก่อน เออ อันนี้มา เออ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห อยู่ๆมาก็อันนี้เลยเหรอเนี่ย บ้าไปแล้ว อ่ะ เราจะเอาไปทีละตัวนะครับ หรือว่าสองตัววะเนี่ย ผมน่าจะเอาไปสองตัวแล้วเนี่ย ใช่จริงด้วย อันนี้มาทางนี้ครับ เอ่อ อันนี้ออกก่อน อันนี้มาอย่างนี้ โอ้ นี่ต้องสลับกันว่ะ โอ้ บวก บวกไม่อยู่กับที่อ่ะ บวก เออ นี่ อย่างนี้ โอเค ไขได้แล้ว แล้ว อุ๊ย ห้องลับ อุ๊ย สามารถเก็บไม้ขีดไฟได้ เก็บอาหารได้ด้วย เอ่อ รีเมม เอ่อ ไทม์ มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆ เอ่อ เอ้ย เราเข้าไปดูกระดาษไม่ได้หรอ อ่า มีในอดีตการนะครับ เป็นนิทานว่ามียักษ์ มีอะไรมานะครับผม แล้วก็มีชาวประมงนะครับ อ่า เรียกกัปตัน แล้วก็เจอ เจอประสบการณ์หลายๆสิ่งหลายๆหลายๆอย่างนะครับผม น่าจะประมาณนี้นะครับผม ผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่เป็นแหละ ผมก็เดามั่ว อ้าวกุญแจ เราได้กุญแจมาครับแสดงว่าอันนี้มันต้องมีหน้าต่อ เดี๋ยวเรา ไปดูกันซิว่าอุ้ยหิน เราต้องไปหาหินครับคุณผู้ชมเราต้องไปหาหิน เฮ้ยแพ้ข้ออะไรยังนะ โอเคเดี๋ยวเราจะต้องไปหาหินนะครับ ผมว่า เดี๋ยวก่อนนะไออันกลม อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน วิกระดาษครับ ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาอย่างนี้ลงข้างล่างแล้วก็อย่างนี้โอเค เดี๋ยวเราไปหา เรียกว่า ต้นตรอ วิ ตั๋วเรือ ตั๋วเรือมันจะต้องมีอะไรเกี่ยวกับเรือก่อนแน่นอน ไปที่ประภานาคารประภานาคารอ๋ออันนี้ต้องไปดูรหัสก่อน มันเป็นรหัส อันนี้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ มีแบบป้ายห้ามตกปลาอยู่หน้าบ้านด้วย อ่า เดี๋ยวเรามาถามลุงคนนี้กันนะครับผม อ่า มีครับผม อ่าอันนี้ครับ อันนี้ครับ ได้นะครับ ได้หรือเปล่า อ่าได้แล้วครับ โอโอเค thank you ครับ สวัสดีครับผม อ่าเขาบอกว่าตอนนี้ไม่สามารถออกโบ๊ทได้นะครับผมอันนี้ผมเดามั่วล้วนๆ Where my safe home อ่า password ต้องต้องดู password ก่อน เอ่อ life house คือข้างๆบ้านของผมนั่นเอง ให้กดที่ north เหนือเดี๋ยวก่อน N เวนเขียนตัวใหญ่ไป อุ้ยเดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวก่อนสิยังจดไม่ทันเลย อยู่ไหนวะเนี่ยเออนี่ไง N S W E E แล้วก็อะไรอีกอะเดี๋ยวก่อนนะเหมือนจะมีอีกตัวหนึ่ง password A แล้วก็กลับไปกดที่ทิศเหนือ ทิศเหนือก็คือ N นั่นเอง โอเคผมต้องต้องจดแบบไวๆ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราดูนี่ก่อน โอ๊ยกูไม่ได้ติ๊กที่มึง โอ้โหแล้วก็ดูเสียงคุย อ๋อหูแตกหูแตกจังวันนี้หูแตกครับ อุ้ยพอเถอะ ไปก็ได้วะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีนาฬิกากับหนังสือ มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆอุ้ยนาฬิกา เอาละ มีประเด็นอื่นอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะไปข้างบ้านเราก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะเปิดถูกที่ป่ะนะ อ่า กดเข้าไปครับ แล้วก็กดอันนี้ให้กด เหนือ เหนือ ใต้ ออก ตก ตก เหนือ เหนือ ใต้ ออก แล้วก็เหนือ อ่า ได้แล้วทุกคน เฮ้ย เข้าไปแล้ว เราเจอจอบ เราเจอ อุ้ย เฮ้ย ตรงนี้มีไอ้นี่ครับ แต่เราไม่สามารถใช้ได้ เรา เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะกัน ตรงนี้มีเบ็ดตกปลา อ๋อ มีหนอน อุ้ย อันนี้แบบ มันต้องให้เราไปตัดสายไฟแน่นอน อุ้ย เดี๋ยว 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 อุ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวสิ มิสเตอร์ แฮงพิมพ์วะเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อุ้ย นี่ไง อุ้ย แล้วนี่อะไรอ่ะ ว้ายยากจัง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยมาไขแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยมาไขนะกันนะครับ อุ้ย ตรงนี้มีเด็กคนนึง เอเพอร์เลอร์ มัน อ๋อ ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือความฝัน bottle มัน มันแบบ feeling แบบดีมาก อ๋อ มันวนนี่หว่า อ๋อ ลงไปข้างล่างเพื่อไปปิดแน่นอน แน่ ปิดครับ แล้วก็มานี่ เอา อ้าว แล้วก็เราจะต้องเปิดเหมือนเดิมปะ เราก็เปิดเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ในสถานที่ที่นี้นะครับ ผมว่าที่ไขลานเนี่ย น่าจะเอาไปใส่อะไรสักอย่างแน่นอน หุย หุย คุ้นๆนะเนี่ย อันเนี้ย เอาละ เดี๋ยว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 กลับกลับกลับ อ่า เฮ้ย ไม่ได้ ยังไงวะเนี่ย อ๋อ อย่างงี้ อย่างงี้ นี่ไง ใช่หรือเปล่าไม่รู้
A few moments later.
ไม่ใช่วะอ๋อ นี่ไง อ๋อ อย่างงี้ รู้ละ รู้ละทุกคน ผมรู้แล้ว นี่ไง เป็นไง โธ่ มันง่ายมาก จริงๆมันไม่ง่ายหรอก นานตั้งนาน หุย อะไรอะ มีบันไดด้วย เฮ้ย มีข้างหลังครับ เดี๋ยวนะ ผมว่ามันจะต้องใช้อะไรสักอย่างแน่ อุ๊ย เอ่อ เดี๋ยวนะ อุ๊ย อันนี้คุ้นๆ เดี๋ยวก่อนนะ จำไม่ได้ เดี๋ยวก่อน ไม่ ไม่ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ อ๋อ รู้ละ รู้แล้ว เฮ้ย อันนี้อะไรอะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ผม อันนี้ผมจำได้ มันจะมีเลขอยู่ มันจะมีเลขอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวก่อน นี่ไง ไม่ใช่ว่ะ สิบหก เก้า แล้วก็ยี่สิบสาม เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ไฟ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว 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 ไม่ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เดี๋ยว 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 ผมต้องกลับไปที่บ้าน ผมต้องกลับไปที่บ้านแน่นอน อุ๊ย ใครวะเนี่ย ผมต้องกลับไปที่บ้าน เดี๋ยวก่อน เหมือน เหมือนจะเจออันนึง อันนี้เหรอ อันนี้ อันนี้ยัง ยังไม่น่าใช่ เดี๋ยวก่อน มันจะมีห้องข้างหลังใช่ไหม เอ่อ ดูหนังสือครับ เดี๋ยวเราดูหนังสือ น่าจะเป็น password อุ๊ย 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 เดี๋ยว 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 น่าจะเป็น หรือว่าให้เราคิดสูตร ไม่ใช่ เอ่อ เดี๋ยวนะ อันนี้จะเป็น ไม่ใช่ว่ะทุกคน เราจะต้องหากระดาษแผ่นนี้ให้ได้ โดยที่ about time คืออะไรสักอย่างอะ อุ๊ย เดี๋ยว เมื่อกี้เรามีอะไรบ้างนะ เรามีสามเหลี่ยม อุ๊ย เดี๋ยว เหมือนเคยเห็นสามเหลี่ยมที่ไหนสักที่หนึ่งไหม มันต้องมีสิ เดี๋ยว เดี๋ยว เราเข้าไปที่นี่ก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า อุ๊ย อ้าว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะ ตอนนี้คือหัวสมองผมตันครับ เดี๋ยวเราลองไปที่ภัตตาคาร ไม่ใช่ภัตตาคาร เอ่อ อันนี้ลอยทะเล ไอ้ข้างล่างนี่ไม่น่าใช่ ไปดูข้างบนก่อน ข้างบนนี่ก็ไม่น่า โอ้โห ผมต้องไขอันนี้เหรอเนี่ย คือ เอ้ย งานหนักอีกแล้ว อืม เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ไม่มีสีเหลือง อ่ะ นี่สีเหลือง สีเหลืองแล้วก็ แล้วสีแดงอ่ะ อ๋อ นี่ไง ไม่ใช่ อ๋อ นี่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  เออ นี่ไง โอ้โห อ่า แล้วสีเหลืองมันจะเชื่อมยังไงอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ยากอยู่นะเนี่ย ไม่ง่ายเลยอ่ะ อันเนี้ย สีแดง สีฟ้าเหรอ สีฟ้าใช่ไหม สีแดง เดี๋ยวเราต้องเอาสีเหลืองลงมาข้างล่างก่อน แล้วสีเหลืองก็ทำงี้ใช่ไหม อ้าวทำไมสีเหลืองมีสามอันน่ะ อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว สีเหลืองต้องอยู่ตรงไหน สีเหลืองต้องอยู่งี้ นี่ไง สี สีแดงกับสีฟ้านี่แหละปัญหาละ ต้องเอาสี่เหลี่ยมอันนี้ไปอยู่ข้างๆก่อน สีแดง เอ่อ อ่า เอาละ เริ่มได้ละ เริ่มได้แล้วมั้งนะ แล้วสีแดงล่ะ แล้วสีเหลืองอีก โอ้ย ยากจังวะ เออ นี่ นี่ สีแดง สีแดงเหรอวะ มันจะไปยังไงอะสีแดงอะ อ๋อ สีใสๆนี่คือสีอะไรก็ได้เหรอ ไม่ใช่ว่ะ นี่ก็เป็นสีแดงใช่ไหม อ๋อ ดูล่าผมทำผิดนี่หว่า สีแดงอะอยู่กับที่อะดีแล้ว อ่า สีแดงอยู่กับที่ถูกแล้ว แต่สีฟ้า ต้องลงมาข้างล่าง เดี๋ยวก่อน ไม่ได้ไม่ได้ ทำไมรู้สึกว่ามันวนมาที่เดิมวะ เออ นี่ไง เอ้ย ได้แล้วเนี่ย เฮ้ย ได้แล้วทุกคน ว้าว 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 แล้วมีอะไรอีกไหม?